สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านยามเช้าๆของวันหยุดนะครับนะ ขอถอยก่อนนะครับขอถอยก่อนนะครับเดี๋ยวเอ้ย ขอถอยก่อนนะครับ อ่ะ อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับอรุณสวัสดิ์นะฮะ เล่เข้ามาครับวันนี้สนุกแน่ครับ <laughs> งานนี้แหละครับพี่น้องครับหัวจะปวด <laughs> นะฮะสวัสดีคุณอานนท์นะฮะสวัสดีคุณสมัยนะ ว่าจะไม่มีเรื่องคุยนะ วันนี้ว่าจะพักผ่อนสมองหน่อยนะ ปรากฏว่าผมไปดูนิทานเรื่องหนึ่งมานะครับเป็น นิทานปรัมปราพื้นบ้านนะครับเป็นของนักเล่านิทาน สมัครเล่นคนหนึ่งนะฮะพี่น้องครับคุณแจ๊สสวัสดีครับ พี่สาวคนคุณอานนท์นะครับคุณนายนุชนะครับคุณสมัยสวัสดีครับ นะอีคิวกลับมาแล้วนะครับกลับมาได้ประมาณสัก 2-3 วันนี่แหละ อ่ะ นะกูนึกแล้วกูนึกแล้วกูนึกแล้วนะครับ กูนึกแล้วนะครับพี่น้องครับผมนึกแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องเกิดขึ้นอีก นะครับ นะครับสวัสดีคุณกำไลคุณบีบี นะครับเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นนิทานปรัมปรานะครับ เป็นนิทานปรัมปราของนักเล่านิทานพื้นบ้านนะครับ แล้วก็ประกอบกับหนังภาพยนตร์จีนนะครับชอลิ้วเฮียงถล่มวังค้างคาวนะครับ เพียงแต่ว่าผมเอาชื่อภาพยนตร์มาดัดแปลงนิดหน่อยนะครับเป็นชอลิ้วไหลนะครับ ถล่มวังค้างตือนะครับพี่น้องครับ นะครับเพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการรับชมรับฟังกรุณาหากาแฟหรือเครื่องดื่มหนึ่งแก้ว นะครับแล้วก็ของเคี้ยวเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นป๊อปคอร์น นะครับปลาหมึกนะครับหรือว่าของขบเคี้ยวอะไรก็ได้ที่ท่านชอบนะครับ และกรุณานะครับตั้งหน้าจอในระดับที่พอเหมาะนะครับ และกรุณาหาที่นั่งที่มีที่พิงหลังด้วยครับไม่งั้น นะเสียงภาพจากซีอินซีให้เสียง ภาษาไทย รวมด้วยกับพันธมิตรทีมพ่อพันธมิตร สวัสดีหมวยนิดนะ แมงปอแก้วคุณหนุ่มใหญ่ครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ พี่หนอมสวัสดีครับผม อ่ะให้ทุกท่านเข้ามาก่อนสักพักหนึ่งก่อนนะครับสัก100เดี๋ยวจะได้เริ่มเล่านิทานปรัมปราให้ฟังครับเป็นนักเล่านิทานสมัครเล่นนะครับผม นะครับคุณวันลบนะฮะ นะครับ เป็นไงฮะพี่น้องครับ หนุกชิบหายเลยพี่น้องครับหนุกหนุกนะ อะไรก็ไม่รู้นะครับ นะ ใครๆก็ไม่รักผมแม้แต่พัดลมยังสายหน้าเลย ใครๆก็ไม่รักหมู นะครับ แม้แต่จุกรูยังส่ายหน้าเลยนะครับ นี่ฮะเขาเรียกว่าผลกรรมทุกท่านครับ ภาษาเขาเรียกว่าผลกรรม กรรมเกิดจากการกระทำ นะครับ สิ่งที่ทำเอาไว้ นะครับ คนบางคนทำไปด้วยความไม่จริงใจ นะครับ เมื่อไม่จริงใจสิ่งที่ตอบแทนกลับมาก็คือความไม่จริงใจ ทุกท่านครับ ถึง100ก่อนนะใจเย็นนะเดี๋ยวเล่าไม่มันนะถ้าไม่ถึง100นะ อันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นในนิทานปรัมปราเรื่องหนึ่งนะครับทุกท่านนะ พอดีจะไปรับคุณเมียกลับบ้านนะครับเพราะว่าคุณเมียไปทำบุญให้กับคุณน้า ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปรับกลับนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่บุญกองบุญไปถวายวัดนะครับ ผมก็เลยมีหน้าที่ต้องมาดูแลลูกหมา2ตัว อยู่กับหมายังจะดีกว่าทุกท่านครับ นะอยู่กับหมายังดีกว่า อยู่กับขยะสังคมทุกท่านครับนะ นะครับ <laughs> สวัสดีครับคุณมนทนานะฮะ นะครับผมอยู่กับหมา2ตัวนะมันซื่อสัตย์ ให้ข้าวให้น้ำมันกินนะมันไม่แว้งกัดทุกท่านครับ มันไม่แว้งกัดเลยมันมีแต่เลียแข้งเลียขานะครับ แต่มีคนบางคนเนี่ยนะฮะ นะเสแสร้งแกล้งทำ นะมีคนบางคนนะเสแสร้งแกล้งทำ สุดท้ายมันก็ระเบิดออกมานะครับ ระเบิดออกมาจนได้ครับ มันถึงเวลาการเอาตัวรอดของแต่ละคนครับทุกท่าน มันถึงเวลาการเอาตัวรอดครับ นะ วันนี้คนที่ทำตัวเป็นขยะสังคม ถูกปฏิเสธ นะครับถูกปฏิเสธจากเพื่อนพ้องน้องพี่หรือคนที่อ้างว่าเป็นกลุ่ม นะเคยรักกันมาได้มาเกินไม่เกินสัก 5-6 เดือน 2-3 เดือนอ่ะวันนี้ครับกลายเป็นศัตรู กลายเป็นศัตรูไปอย่างนั้นเลย มันได้แปลกใจครับ นะผมจะบอกให้นะ ไอ้นักเล่านิทานเนี่ยมันไม่ได้พูดผิดซะด้วยนะ จริง จริงๆครับ นะฮะ คือไอ้นักเล่านิทานสมัครเล่นเนี่ยมันไม่ได้พูดผิด มันพูดถูก มันพูดถูกครับมันพูดถูกตรงที่ว่า คนบางคนน่ะ นะหากินกับใครบางคนมานานมากจึงทำพฤติกรรมแบบนี้ได้เนี่ยคือทำนองนั้นเนี่ย เขาพูดถูก นะครับ ก็ผมบอกแล้วครับมีแต่ผลประโยชน์ครับก็คืออยู่ด้วยกันโดยการทำคอนเทนต์ นะครับ วันนี้นะครับ ชอลิ้วไหลนะฮะชอลิ้วไหลไม่ชอลิ้วเฮียงชอลิ้วไหล นักเล่านิทานปรัมปรานะครับประกาศจุดยืนนะครับ ประกาศจุดยืนนะครับแล้วก็ แสดงความคิดเห็นออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่า นะครับ ฝากไปบอกกับใครบางคนว่าอย่าหน้าด้าน เลิกอ้างคนอื่นเขาได้แล้ว นะครับถ้าพูดอย่างนี้หมายความว่าอะไรครับ นะ หมายความว่านักเล่านิทานเนี่ยประกาศจุดยืนแล้วว่ากูก็ไม่เอามึงเหมือนกัน โอ้ละพ่อ อะไรกันนักกันนะพวกมึงนี่อะไรกันนักกันนะ หัวจะปวด <laughs> นะฮะ นี่พวกมึงอะไรกันนักกันนะหัวจะปวด นะฮะเนี่ยอาเจ๊ปกรณ์ก็มาจนได้ครับทุกท่านครับ เนาะ ผมมองว่าอย่างนี้ครับผมมองว่าการประกาศจุดยืนแบบนี้ดี นะครับการเล่านิทานประกาศจุดยืนแบบนี้ดี มันทำให้คนไม่เกิดความสับสน นะครับทำให้ FC พี่น้องประชาชนหรือใครที่มาได้รับชมรับฟังเนี่ยจะได้ไม่สับสนว่าอ๋อ สิ่งที่เขาพูดเนี่ย เขาไม่ได้สนับสนุนการกระทำการที่เป็นการก่อปัญหานี่หว่า พี่ชัวร์พี่วิไลสวัสดีครับ ถูกไหม ถูกไหมครับเขาไม่ได้สนับสนุน การกระทำที่ก่อปัญหาวุ่นวาย นะครับเขามีจุดยืนของเขาส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือตรงไหนที่จับมือได้ก็จับมือตรงไหนจับมือไม่ได้ ก็ต้องตัด นี่แต่พูดดีนะอย่าหน้าด้านนะ พูดดีแต่จะบอกให้อย่างหนึ่งนะ คำนี้ใช้กับคนบางคนไม่ได้หรอก ไอ้คำนี้ใช้กับคนบางคนไม่ได้หรอกเพราะอะไร รู้ไหมครับ เอาไม่พูดถึงก็อดตายอะดิ นะ ไม่พูดถึงก็อดตายอ่ะ คนที่พูดถึงเนี่ยเขาบอกเขารู้นะว่าหาเงินไปทำอะไรผมก็รู้ ทำไมผมจะไม่รู้ผมก็รู้ นะครับมีคนบางคนเนี่ยพยายามสร้างคอนเทนต์ด่าคนนู้นด่าคนนี้ นะพยายามจะเกาะคนนั้นมาคนนั้นมา รีบๆหาเงินเพราะอะไรผมก็รู้ นะครับคนเราสันดานนิสัยมันไม่เปลี่ยนหรอก นะครับโดยเฉพาะกับคนบางคนที่มีกำพืชอ่ะ คนบางคนที่มีกำพืชแบบต่ำๆอ่ะทุกท่าน มันไม่เปลี่ยนหรอกเรื่องนิสัยใจคออ่ะทุกท่านไม่มีทาง เคยทำยังไงก็จะทำอย่างนั้นแหละครับ นะครับเคย ติดอะไรก็จะติดแบบนั้นนะครับ นะมันทำจนเคยแล้วทุกท่านครับ หาเงินไปทำอะไรเขารู้ผมรู้ รู้โดยการเดานะ รู้ในการเดานะ นะฮะ วันนี้นี่นะผมบอกได้เลยนะวันนี้นี่นะชอลิ้วเฮียงนี่นะแม่งถล่มวังค้างคาวนี่นะแม่งสะใจจริงๆเขาเรียกว่าไม่ต้องไว้หน้าไม่ต้องให้เกียรติอะไรกันแล้วไม่ต้องไว้หน้า นะครับไม่ต้องให้เกียรติมันหรอก พี่สุทองสวัสดีครับคุณประสงค์นะ เอกชัย สวัสดีครับ นะเดี๋ยวคุณคอยดูดิครับตอบโต้กันเป็นคอนเทนต์สนุกสนาน ยิ่งช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรพูดกันอยู่ ขยะก็คือขยะทุกท่านอย่าไปคิดมาก นะครับเพียงแต่ขยะชิ้นนั้นเนี่ยเป็นขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ไหมหมายถึงว่ากลับเนื้อกลับตัวได้ไหม กับขยะเปียกพวกนั้นเนี่ย เอาไปทำปุ๋ยได้ไหม นะครับบางคนเป็นขยะที่ไร้ค่า มันชัดเจนอยู่แล้วครับ นะครับ มันชัดเจน ผมบอกได้เลยว่าขยะชิ้นนั้นเนี่ย เป็นขยะที่เขาไม่เอา ไม่มีใครต้องการขยะชิ้นนั้นเลย นะฮะ นะอนาคตผมก็ดู วิเคราะห์แล้วโอ้ นะครับละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียว เนี่ยเสแสร้งหัวเราะเหมือนกัน คุณครับเสแสร้งหัวเราะหน่อย เสแสร้งหัวเราะทุกท่านครับ คุณวันใหม่คุณแจ๊สสวัสดีครับ นะฮะ นะครับ และแล้วมันก็มาถึงวันนั้นจนได้ นะ และแล้วมันก็ถึงวันนั้นจนได้วันที่มีคนเห็นด้วย นะเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับการกระทำ นะครับไม่เห็นด้วยกับการกระทำของใครบางคน นะครับ นะฮะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของใครบางคน เชือดนิ่มๆเชือดนิ่มๆครับ วิเคราะห์นิ่มๆเชือดนิ่มๆนะแล้วผมเชื่อว่านะไอ้ขยะชิ้นนั้นก็ไม่กล้า จะตอบโต้หรือจะเถียง ผมเชื่อ เพราะอะไรครับ นะเพราะอะไรครับสวัสดีครับคุณโยโย่สวัสดีคุณสกาโมโต้ครับ ไอ้ขยะชิ้นนั้นก็ไม่กล้าเถียง ผมท้าได้เลยไม่กล้าเถียง นะเพราะอะไรรู้ไหมครับทุกท่าน เพราะอะไรรู้ไหม กลัวเสียฐาน FC นะครับกลัวที่จะเสียฐาน ของคนดูคนฟังหรือลูกค้า นะ ถ้ามีปัญหากับชอลิ้วเฮียงเมื่อไหร่นี่นะ รับรองได้วังแตกครับพี่น้องครับ วังค้างคาวแตกครับพี่น้อง จริงๆนะแต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะมีลูกบ้าก็ได้นะ วันนี้มันอาจจะออกมาสับชอลิ้วเฮียงก็ได้นะทุกท่านนะคุณจิติมาสวัสดีครับ ทุกท่านครับใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดหน่อยนะครับยังไม่ถึง100ไลค์เลยนะครับเดี๋ยวจะได้กระตุ้น AI ผมหน่อยนะครับพี่น้องเอ้ย นะครับ ตื่นเช้ามานี่นะยืนแปรงฟันไปเนี่ยเหมือนคนบ้าเลยผม ยืนฟังอะไรบางอย่างไปแล้วยิ้มไป <laughs> นะครับ โอ้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะกูก็ไม่เข้าผมก็ไม่เข้าใจนะทุกท่านนะ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ แต่ความจริงใจบ่มีกันเลยหรือยังไง ความจริงใจ นะความจริงใจมีไหม ไม่มีครับ ไม่มีความจริงใจนะครับ ระหว่างชอลือเฮียงอยู่แล้วกับวังค้างคาวมันไม่มีอยู่แล้ว นะครับ นะฮะ นะครับ นะผมดูแล้วมันไม่ยืดหรอก นะ มันแสดงให้เราได้เห็นอะไรบางอย่างทุกท่าน ฟังให้ดีนะ แสดงให้เราได้เห็นอะไรบางอย่างว่า นะครับ ไอ้นักเล่านิทานน่ะไอ้ชอลิ้วเฮียงเนี่ย มันเลือกข้างแล้ว มันเลือกเกาะข้างไหนแล้วมันเข้าข้างไหนแล้วมันเลือกข้างแล้วมันเห็นว่าข้างไหนเป็นข้างที่ จะต้องเป็นฝ่ายชนะหรือแข็งแรงกว่าหรือมีประโยชน์ที่สามารถ ร่วมแจมได้มากกว่ามันเลือกข้างแล้ว สวัสดีครับ หัวจะปวด พวกมึงอะไรกันนักกันหนานะมุนี พวกคุณเป็นอะไรกันนักกันหนาบารมีไม่ถึงใช่ไหมพวกมึงเนี่ย หัวจะปวด นะ กูก็ไม่รู้แหละ นะผมก็ไม่รู้แหละ นะเพราะว่าแต่ที่รู้อย่างเดียวคือวันนี้มีการเลือกข้างแล้ว แล้วผมขอชมเชยนะ ผมขอชมเชยนะว่าไอ้ชอลิ้วเฮียงเนี่ยนะ ชอลิ้วเฮียงนี่แม่งเลือกข้างถูก เพราะอะไรรู้ไหมทุกท่าน ชอลิ้วเฮียงเขาเลือกข้างที่ไม่วุ่นวาย นมัสการพระอาจารย์ครับ เดี๋ยวผมจะจอดปั๊มแล้วครับ คุณดูเดี๋ยววันอาทิตย์ผมยังต้องไปทำงานนะทุกท่านนอกจากไปรับเมียเสร็จเดี๋ยวต้องไปหาลูกความอ่ะ นะครับเราปล่อยมือมาตั้งเป็นเดือนแล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าไอ้ชอลิ้วเฮียงมาเลือกข้างถูก เดินทางไปรับภรรยากลับจากงานบุญแล้วก็จะไปทำงานตอนบ่ายครับอาจารย์ Good morning Good morning ครับคุณป้าดาน่าครับ Good morning ครับนะ วันนี้ผมมีความสุข ที่ได้เห็นสัจจะความจริง นะครับ นะในที่สุด นะครับ มันก็เปิดเผยความจริงออกมาว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้รักกันหรอก นะเป็นแค่แนวร่วมเวลาจะตอบโต้อะไรใครเป็นแค่แนวร่วมเนี่ยอันนี้คือแนวคิดของผม หลังจาก ภาษาเขาเรียกอะไร <coughs> หลังจากที่ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วพันธสัญญาก็หมดไป อันแน่อะไรไง นะครับหมดพันธสัญญาครับพี่น้องครับ หลังจากภารกิจเสร็จสิ้น พันธสัญญาก็หมดไป นะครับ คือ <coughs> อย่างนี้ครับเขาเลือกตัด ภาษาเขาเรียกว่าเขาเลือกตัด ไม่ขออยู่ข้างความวุ่นวายเดี๋ยวผมขอจอดรถคุยหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอจอดรถคุยหน่อยนะครับแป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวนี้เต็มเหนียวครับพี่น้องครับ นะครับแต่นี่คือเขาไม่เลือกความวุ่นวาย นะครับเขาตัดทิ้ง เขาวิเคราะห์แล้วว่าระยะยาว นะครับไอ้วังค้างคาวเนี่ยพังแน่ นะไอ้ชอลิ้วเฮียงมันวิเคราะห์แล้วไม่จันทนาสวัสดีครับคุณจันยาสวัสดีครับคือเขาวิเคราะห์แล้วว่าเฮ้ยกูต้องเลือกข้างแล้ว กูอยู่กับไอ้นี่ดีกว่าจบ เป็นการเลือกที่ถูกต้อง ขยะก็คือขยะ นะขยะพวกนี้เป็นขยะที่เป็นสิ่งปฏิกูลที่ไม่สามารถนำมาทำอะไรได้แล้วเป็นขยะที่ไร้ประโยชน์ การกระทำก็ขยะความคิดก็ขยะแม้แต่ปากคำพูดยังขยะ ผลตอบแทนที่ได้รับก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ไม่มีใครรัก ไม่มีใครรักมันจริง ไม่มีใครรักมันจริงจำคำพูดของอีคิวไว้นะครับว่า ไม่มีใครรักไอ้ขยะจริง นะครับ นะครับ ผม เชื่ออย่างหนึ่งว่า เลือดข้นกว่าน้ำ นะครับเลือดข้นกว่าน้ำ นะครับยังไงก็ตามเขาก็ต้องเลือก เลือดเขาไม่เอาน้ำเน่าๆนะครับน้ำเน่าๆน้ำที่มีแต่การหาเรื่องหาราวมีแต่การ ดึงความรุนแรงความร้อนแรงกลับมาหาเขาไม่เอา ขอหัวใจไอ้แม่ขอรูปตบมือให้กับ นักเล่านิทานหน่อยนะครับชอลือเฮียงหน่อยนะครับ3ดวงครับวันนี้ผมเข้าข้างเลยนะครับผมพุ่งตรง วันนี้ผมเข้าข้างเลยนะครับ คุณเลือกข้างได้ถูกวันนี้มึงจะถูกหวย นะครับสวัสดีคุณแจ๊ดครับ สวัสดีแม่วันธนาครับคุณสมชายนะครับขอรูปตบมือหน่อยนะครับพี่น้องครับ วันนี้เราต้องปรบมือนะครับ นักกบสวัสดีครับ วันนี้เราต้องปรบมือนะครับปรบมือให้กับชอลิ้วเฮียงที่เลือกข้างถูกนะครับ นะเลือกที่จะถล่มวังค้างคาวครับ นะครับไม่ถล่มวังพญานาคครับ นะเลือก วังค้างคาวกับวังพญานาคเนี่ยเอาวังพญานาคครับวังค้างคาวมีแต่ดูดเลือด นะครับก็รู้ๆอยู่ค้างคาวมันดูดเลือด มันเกาะใครได้มันก็ดูดลูกอีช่างเกาะ ดูด นะครับดูดเลือดเพื่อประทังชีวิต มันจบแล้วครับนาย ภาษาวงการราชการบอกมันจบแล้วครับนาย นะ คุณหนุ่มใหญ่สวัสดีครับคุณสมัยคุณเบญจวรรณ ขอบคุณมากนะครับที่ส่งรูปปรบมือนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณ นะครับชอลิ้วเฮียงนะครับที่แสดงจุดยืนออกมาอย่างชัดเจน ผมไม่รู้ว่าชอลิ้วเฮียงจะกลัวไหม นะจะกลัวเจ้าวังค้างคาวไหมน่าจะไม่กลัวถ้าเกิดประกาศลั่นขนาดนี้คงไม่น่าจะกลัว นะพี่สุนีนาถสวัสดีครับ มันทำให้เราได้เห็นว่าสิ่งที่ ไอ้วังค้างคาวทำเนี่ย เป็นเรื่องที่เลวร้ายเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเห็นด้วย นะสิ่งที่ไอ้วังค้างคาวหรือพฤติกรรมสันดานต่างๆที่มันทำออกมาเนี่ยแม้แต่คนที่อ้างว่าเป็นพันธมิตรกับมันเนี่ย ยังไม่เห็นด้วยกับมันเลย มันจบแล้ว นะมันจบแล้วครับ สะใจจริงๆครับพี่น้องครับ แล้วต่อไปนี้จะอยู่ยังไงนะครับ นะจะอยู่ยังไงนะครับ หาเจ๊ปกรณ์จะอยู่ยังไง หาเจ๊ปกรณ์ ไอเฮียปกรณ์หัวจะปวดไอเฮียปกรณ์จะอยู่ยังไง พวกมึงอะไรกันนักกันนะไอเฮียปกรณ์ พวกเฮียปกรณ์จะอยู่ยังไง พูดได้คำหนึ่งสามพยางค์ครับ สอบหน้าหน้าสอนหน้าหน้า นะโสหน้าหน้า นะครับงานนี้กูขอโสหน้าหน้ามึง นะครับ พื้นที่ยืนเริ่มเล็กลงเล็กลงพื้นที่ที่ยืนเริ่มเล็กลงเล็กลงเล็กลง นะครับแทบจะไม่มีที่ยืนในโลกโซเชียลแล้ว นะจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่พยายามจะเกาะแกะติดกับคุณอยู่อันนั้นน่ะอีกไม่นาน นะครับหาเงินเยอะๆเพราะว่าต้องมีภาระใช้จ่ายเยอะเนาะ เดี๋ยวจะต้องไปเคลียร์นู่นเคลียร์นี่อะไรมันเยอะ นะถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยนะ นะ นะ <laughs> นะถ้าไม่ทำแบบนี้ จะอยู่ยังไง อาชีพหลักก็ไม่มี อาชีพหลักก็ได้ว่าเดี๋ยวทำให้ดู FT ครับ FT รถกระหน่ำจัมเมอร์เตล FT อันนี้นะครับ 50,000 ครับวันนี้ 50,000 ครับวันนี้เหลือ200ครับ200เดี๋ยวนี้ทันทีแหละ200 200ของราคา 50,000 ขาย200เยอะกูหัวจะปวด หัวจะปวด นะสวัสดีครับพี่ไวท์เฮาส์ครับ ทุกอย่างมันจบแล้วครับพี่ไวท์เฮาส์นะมันจบแล้วแม้แต่คนที่อ้างว่าเป็นพันธมิตรกัน คนที่อ้างว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงกัน นะครับ นะ FT นี่ครับนี่ของเมียผม อันนี้นะครับจาก USA ครับพี่น้องครับ FC ครับ อันนี้ครับ 15,000 ครับของราคาเต็ม 15,000 ไม่มากไม่หมาย FC 20 ใครสนใจปิดทันทีนะ20แหมกูอยากจะฆ่าตัวตายจริงๆ บีบคอตัวเองได้ไหมทุกท่าน เห็นชีวิตมึงแล้วบัดซบจริงๆนะเห็นชีวิตมึงการดำเนินชีวิตของมึงนี่บัดซบจริงๆกูบีบคอตัวเอง <laughs> บีบคอตัวเองเลยครับดีไหม ไม่มีอะไรเลยในกอไผ่สาระอะไรก็ไม่มี คุณงามความดีไม่มีมีแต่อ้าง ผมนี่นะทำเพื่อทุกคน ผมทำเพื่อคนที่ผมรักและเคารพ ผมนู่นผมนี่ผมนั่นสุดท้ายก็เป็นปลิง สวัสดีอาจารย์ดาวครับ คุณอัญชันเองสวัสดีครับ สุดท้ายก็เป็นค้างคาวดูดเลือดเขา เนอะ นะเอาไปตระหนักให้ดีๆไปคิดให้ดีๆว่า กูทำอะไรผิดพลาดวะทำไมกูโดนอย่างนี้อยู่เรื่อยวะ นะ ขนาดคนที่กูว่าแม่งจะเป็นพวกกูเพื่อนกูแล้วทำไมมันพูดอย่างนี้วะ ไปคิดเอา ไปคิดเอา นะ มึงเคยฟังเพลงไหม มึงเคยฟังเพลงของพี่อะไร ศิลปินท่านหนึ่งอย่าเอ่ยชื่อเขาเลย มองตากันก็พอเข้าใจ ว่าไม่มีฉันอยู่ข้างใน สรุปง่ายๆคือ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียวกับการที่ไม่มีพวกเธอแล้ว นะครับ คุณต้องอยู่คนเดียวครับ เพราะคุณไม่มีพวกที่มีพวกคนไหนที่รักคุณจริงหรอกแต่ละคนเขาบอบช้ำนะครับคนที่เขารักคุณหลายๆคนเขาบอบช้ำ ทุกวันนี้เขาลำบากลำบากเงินทองก็ขัดสนบางทีก็เหนื่อย ภาระก็เยอะครอบครัวต้องดูแลแถมยังเจอคดีความ นะครับสบาย นะครับสบายไปเลยครับพี่น้องครับ มันจบแล้ว คือ สนธิสัญญานะครับสงบศึกจบแล้วครับ ต่อไปนี้เกิดการเปิดสงครามกันแน่นอนคอยดูแล้วกันหลังจากวินาทีนี้เป็นต้นไป จะมีการเปิดสงครามวาทกรรมกันเยอะเลย นั่งดีดขิม บนภูดูคนกัดกันดูหมากัดกันอย่างเงี้ยอ๋อไม่ครับเขาเป็นมนุษย์เป็นคน นะครับดูคนเถียงกัน นะครับพี่คนลึกลับสวัสดีครับคุณพนิดาสวัสดีครับ จะยังไงต่อล่ะทีนี้ ผมนี่หัวจะปวดเลยเนี่ย นึกไม่ออกเลยว่าจะไงต่อ จะอยู่ยังไง นะครับจะอยู่ยังไงดีครับตอนนี้ นะครับพันธมิตรเริ่มแตกออกแตกออกแตกออกเดี๋ยวก็แตกอีกคอยดู นะ ก็ไม่รู้นะครับตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะทุกท่านนะ อ่ะ เช้าเช้า เอาเรื่องฮาฮา สาระความรู้ความบันเทิงเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยา เรื่องของนิทาน นะครับมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต จะซื้อของกิน ไปให้เมียหน่อย นะครับจะซื้อของกินไปให้เมียหน่อย เดี๋ยวขึ้นใหม่ นะเดี๋ยวขึ้นใหม่ครับ เดี๋ยวขึ้นใหม่เดี๋ยวสักสายๆบ่ายๆบ่ายหนึ่งบ่ายสองเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ แต่ขอให้ทุกคนไปรอติดตามผลงานนะครับ ไปรอติดตามผลงาน นะไปรอติดตามผลงาน ว่า เรื่องนี้จะจบยังไง นะครับชอลี่เฮียงเมื่อถล่มวังค้างคาวแล้วเนี่ยไอ้ค้างคาวมันจะอยู่ยังไง มันจะยังเกาะดูดเลือดอยู่ต่อไหมหรือมันจะออกมาตอบโต้ นะครับหรือมันจะออกมาตอบโต้ชอลี่เฮียง ไปรอดู นะแต่ผมเชื่อว่าชอลี่เฮียงไม่กลัว นะผมเชื่อว่าชอลี่เฮียงเขาไม่กลัว เพราะอย่างไรก็ตามเลือดต้องข้นกว่าน้ำนะครับเนาะ กลุ่มพลังรักทุกท่านสวัสดีนะครับ อ่ะคลิปนี้เอาสักเนี่ยประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตซื้อของก่อนนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ หัวจะปวด มึงอะไรกันนะกันหน้าเนี่ยอะไรกันนะกันนะบารมีสู้กูไม่ได้ใช่ไหม บารมีมึงสู้กูไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เอาบ๊ายบายครับทุกท่าน อ่ะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ <laughs> เออ